ของวิทยาลัยเทคนิคตราด และในนามของผู้เข้า รับการฝึกอบรม ขอขอบพระคุณท่านพลตรีจุลพจน์ อินทรงค์เป็นอย่างยิ่ง ที่ ให้ความกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การฝึกอบรมเพื่อพัฒนา เครือข่ายมวลชน ในการเฝ้าระวัง ติดตาม ตรวจสอบสถานการณ์ด้านการก่อการร้ายและ อาชญากรรมข้ามชาติในวันนี้ การฝึกอบรมครั้งนี้จัดขึ้น จากการประสานงาน ของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้เข้า รับการอบรมซึ่งเป็นข้าราชการและนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตราด ให้มีความรู้ความเข้าใจและมีส่วนร่วมในการป้องกันภัยคุกคามในเรื่องการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งในปัจจุบัน ภัยคุกคามดังกล่าวมีความรุนแรง หลายรูปแบบและมีความซับซ้อนเชื่อมโยงกันมากขึ้น และอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นภัยใกล้ตัว ในขณะที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้เพียงลำพัง จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วน การฝึกอบรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถ จากหน่วยงานที่รับผิดชอบ ในการประเมินสถานการณ์วางแผนอำนวยการ ประสานงานด้านการก่อการร้ายและ อาชญากรรมข้ามชาติโดยตรง ซึ่งได้แก่ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กระผม ให้ขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรให้รู้จักดังนี้ ประวัติโดยสังเขปท่าน ท่านพลตรีจุลพจน์ อินทรงค์ ประวัติการศึกษา โรงเรียนมัธยมวัดเทพศิรินทร์ โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบห้า โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น ยี่สิบหก โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือ หลักสูตร ประจำชุดที่ ห้าสิบสาม ประวัติการศึกษาต่างประเทศ โรงเรียนนายทหารม้าออสเตรเลีย หลักสูตร อารักขาและติดตามบุคคลสำคัญ ยู เอส เอ หลักสูตรต่อต้านข่าวกรอง จาก ยู เอส เอ ตำแหน่งงานสำคัญ หนึ่ง ผู้บังคับหมวดกองร้อยรถถัง กองพันทหารม้าที่สอง สอง นายทหารฝ่ายการข่าว กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบสาม สาม นายทหารประจำ ศูนย์รักษาความปลอดภัย สำนักงานผู้บัญชาการทหารสูงสุด สี่ หัวหน้าผู้ช่วย กองการทูตฝ่ายทหาร สำนักวิเทศสัมพันธ์ กรมข่าวทหาร ห้า รองผู้อำนวยการข่าวกรอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หก ผู้อำนวยการกองพิธีการกรมสารบรรณทหาร เจ็ด ตุลาการศาลทหารชั้นต้น แปด ผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนกรมข่าวทหาร เก้า ผู้อำนวยการ กองภาษาต่างประเทศกรมข่าวทหาร สิบ รองผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์กรมข่าวทหาร สิบเอ็ด รองผู้อำนวยการสำนักข่าวกอง กรมข่าวทหาร สิบสอง ที่ปรึกษาสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ สิบสาม ผู้ทรงคุณวุฒิ กองบัญชาการกองทัพไทย และ สิบสี่ ตุลาการศาลทหารกลาง ในโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานและท่านวิทยากร กราบเรียนเชิญครับ
มันก็สะท้อนกลับไปทางโน้น เอ่อเวียดนามเขาก็ยิงคอเข้ามาเลย อย่างแม่น ผมยืนอยู่บนรถถังกระสุนตกข้างรถถังปุ้ม สะเก็ดมันสาดขึ้นมาผมกระเด็นตกไปสลบอยู่ฝั่งนี้ ฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลสนาม วันนั้นทั้งวันมันยิงนัดเดียว ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดวง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ถึงตาย โชคดีได้ได้ได้อยู่มาจนกระทั่งได้มาพบพวกเราในวันนี้ ไม่โกรธใครเลยวันนั้นโกรธตัวเองอย่างเดียวว่าเซอร์ เขาถึงบอกว่าเป็นคนหนุ่มเนี่ยต้องระมัดระวัง อย่าปล่อยให้ความอยากรู้อยากเห็นมันมีมากกว่าเหตุผล ต้องคิดชั่งน้ำหนักให้ดีว่า อะไรดีอะไรเสีย เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนหลายคนไม่ได้โชคดีอย่างคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วมันก็ระเบิด มันไปโดนหัวเข็มขัด มันก็ระเบิด ตัวขาดเป็นสองชุด ข้างบนกับข้างล่าง ไม่โชคดีเหมือนผม มันก็เป็นธรรมดา นะครับ ความอยากรู้อยากเห็นมันทำให้คนตายมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรต้องระวังให้ดีนะครับ มีโอกาสแล้วศึกษาให้ดี ให้ถี่ถ้วน แล้วมันจะเป็นคุณ จะบอกให้ว่าที่บ้าน ก่อนที่จะไปเข้าโรงเรียนทหาร พ่อก็บอกว่า หนึ่ง โตขึ้นลูกต้องเป็นช่าง นะฮะคุณพ่อสอนเลยนะ อันที่หนึ่งคือต้องเรียนช่าง อันที่สอง พ่อบอกว่าให้ไปเรียนภาษาที่สอง นอกเหนือจากภาษาไทย ณ เวลานั้นภาษาจีน แต่ความที่เป็นคนขี้เกียจ แล้วก็ช่วย ข้อหนึ่งเรียนเป็นช่างมันยาก เลยตัดสินใจเป็นทหาร เพราะว่าหลวงเลี้ยง หลวงจ่ายเงินให้ทั้งหมด อันที่สองภาษาขี้เกียจที่สุด เป็นทหารแล้วไม่ต้องใช้มาก แต่พอเข้าไปเรียนในโรงเรียนทหารทุกอย่างผิดหมด ทหารจับไปเรียนช่าง เพราะว่าตอนที่เรียนผมต้องเรียนเครื่องกล เหมือนพวกท่านทั้งหลายในนี้ อันที่สอง โรงเรียนในร้อยยัดให้สามภาษา ต้องได้สามภาษา ไทยได้อยู่แล้ว อังกฤษและเวียดนาม หนักเข้าไปอีก สายไปซะแล้วที่จะเปลี่ยนใจ ก็ต้องด้นไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะจบนะครับ ถึงได้บอกว่าตอนนี้พวกพวกเรามีโอกาสแล้วที่จะทำอะไรให้ดีได้ ถ้าย้อนกลับไปได้ จะตั้งใจเรียนมากกว่านี้ เพราะว่าเพื่อนที่เขาตั้งใจเรียน ตอนนี้เขาเป็นพลเอกกันหมดแล้ว ตัวผมยังเป็นพลตรี พวกผู้หญิงก็ไม่ชอบสอนหนังสือเนี่ย เขาจะชอบคนที่เรียนเก่ง แล้วก็กีฬาดี สองอย่าง เจอกับตัวเองมาหมดแล้ว แต่ไม่ได้ทำเลย สายไป เพราะมันก็อย่างที่บอกมันจะหกสิบอยู่แล้ว เอาละครับ กลับเข้าเรื่องเลย อีกปีหนึ่งข้างหน้า ประเทศจะเหมือนไม่มีพรมแดน ทุกคนจะใช้แค่พาสปอร์ตไม่ต้องมีวีซ่า วีซ่าจะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ช่วยกันไม่ให้คนที่มีความประพฤติไม่ดี ผ่านเข้ามาในประเทศของเรา แต่พอถึงเวลานั้นนะครับ เอ ซี บังคับให้ให้เราต้องเปิดพรมแดนทั้งหมด คนที่จะเข้ามาในประเทศเราแน่นอนเลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นทั้งคนดีคนไม่ดี คนที่ตั้งใจทำมาหากิน คนที่ตั้งใจมาปล้น ก็จะปนกันเข้ามา ใครที่จะเจอเหตุนี้ เราที่นั่งอยู่ในห้องนี้ครับจะเจอก่อน เพราะประตูด้านหนึ่งของประเทศเพื่อนบ้านอยู่ที่นี่ เส้นทางผ่านอยู่ที่นี่ แล้วพวกเราเมื่อเรียนจบ การทำมาหากินก็จะต้องอยู่ในบริเวณละแวกพื้นที่นี้ เรื่องนี้เกี่ยวข้องแน่ๆ ยกตัวอย่างได้เลย ญี่ปุ่นที่ถูกจับ ที่ตะวันออกกลางนะครับ ถูกตัดคอไปคนแล้ว เข้าไปทำเป็นช่าง อยู่ในประเทศแถบตะวันออกกลาง แล้วถ้าเกิดวันใดก็ตามใครคนใดคนหนึ่ง หลายๆคนในนี้ไปทำงานต่างประเทศหรือแม้แต่ในประเทศเราเองก็ตาม ถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศไทย ผลเกิดขึ้นกับตัวเราแน่นอนครับ ต้องเจอแน่ เราก็มาอันต่อไป อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อปี สี่สิบสี่ ไม่นานมานี้เองพวกเราอายุเท่าไหร่กันเนี่ยตอนนั้น ไม่นานเลย สิบเอ็ด กันยา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกิดกันเนี่ย เกิดแล้วดิ ผมว่าเกิดแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้ดังไปทั้งโลก สะเทือนทั้งโลกนะครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาถูกโจมตีจากกลุ่มผู้ก่อการร้าย สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ มีความเชื่อว่าตัวเองจะไม่ถูกใครบุกเข้าไปถึงดินแดนของตัวเองได้ เนื่องจากคล้ายๆกับอเมริกาเป็นทวีปที่เกือบจะเป็นเกาะ สองข้างซ้ายขวาตะวันออกตะวันตกเป็นทะเลเป็นมหาสมุทร มีข้างบนเป็นแคนาดาก็เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดี ข้างล่างเม็กซิโกอาจจะแตกต่างหน่อยแต่มีเส้นทางคอดนะครับ การที่จะถูกโจมตีด้วยกำลังขนาดใหญ่ไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นอเมริกันไม่ได้นึกไว้ เสร็จแล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น ใครอยู่ไกลน่าเสียดายไม่ได้ดูละเอียดเสียงเสียงค่อยไปหน่อย
The situation at the start of bad just gets worse and worse and worse. The World Trade Center, South Tower, which was hit by a plane and right by an explosion approximately an hour ago, has totally collapsed.
ผู้ก่อการร้ายกลุ่มนี้เข้าไปแฝงตัวอยู่ในสหรัฐเป็นนักเรียน เรียนหลักสูตรการบินพลเรือนนะครับ ตามรัฐต่างๆ มีกองทุนสนับสนุนเข้าไปเรียน แต่คนที่จะเรียนผ่านวิศวะการบินและเป็นนักบินได้ จบออกมาได้ไม่ถึงครึ่งของกลุ่มนี้ กลุ่มกลุ่มนี้ที่ที่ไม่ผ่านเป็นนักบินก็จะกลายเป็นกองกำลังติดอาวุธ ที่ใช้ในการแย่งยึดเครื่องบินเมื่อเครื่องขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้ว คนที่ผ่านหลักสูตรนักบินก็จะทำหน้าที่ขับเครื่องบิน ทั้งหมด สี่ ลำ ถูกยึด สี่ ลำในเวลาใกล้เคียงกัน สอง ลำบินชนตึก World Trade ลำที่สามบินชนกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะครับ ตึกเพนตากอนที่กรุงวอชิงตันดีซี อีกเครื่องหนึ่งผู้โดยสารช่วยกันสู้กับสลัดอากาศเครื่องบินเลยตกก่อนถึงที่หมาย ซึ่งคาดว่าจะเป็นรัฐสภาสหรัฐนะครับ เครื่องตกซะก่อนที่เพนซิลเวเนียอยู่ทางทางใต้ของของวอชิงตันดีซีก็เลยรอดตัวไปนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นมีคนตายไปประมาณ สามพัน คน อยู่บนเครื่องบิน สองร้อยหกสิบ กว่าคน ผู้โดยสาร ที่เหลือคือคนในตึก World Trade แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปช่วย มีสำนักงานทูตการค้าของประเทศไทยอยู่ในตึก World Trade ด้วย ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ตึกนั้นนะครับ ที่หนีรอดออกมาได้ เพราะว่ามันชนตอน แปดโมงกว่า เขาเข้าไปถึงที่ทำงานกันแต่เช้า ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปทำงานในตึกสูงๆ แม้ว่าจะกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็ตาม เนื่องจากมันเป็นสภาวะที่ลองนึกภาพดูตึก หนึ่งร้อยสิบ ชั้นทั้งสองตึก เวลาไม่ถึงชั่วโมงหลังจากถูกชนแล้ว โครงสร้างก็รับไม่ไหว ท้ายที่สุดก็พังลงมานะครับ อเมริกันเคยโดนแบบนี้มาแล้ว เราเห็นในหนัง เรื่อง Pearl Harbor นะครับ เมื่อ ห้าสิบเจ็ด ปีก่อน Pearl Harbor ถูกญี่ปุ่นโจมตี โดยไม่แจ้งล่วงหน้า คราวนั้นใช้เครื่องบิน สามร้อย ลำ กำลังพลประมาณ สี่ร้อย กว่าคน ทำความเสียหายได้ประมาณ สามพัน กว่าคน ฝ่ายอเมริกันสูญเสียชีวิตพอๆกัน แต่สังเกตดูว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนไป ห้าสิบเจ็ด ปีถัดมาใช้คนแค่ สิบเก้า คน สร้างความเสียหายได้ขนาดนี้ ก่อนหน้านี้เมื่อเมื่อสงครามอ่าวครั้งแรก ผู้บรรยายตัวผมเองได้มีโอกาสไปเรียนที่ที่อเมริกา แล้วผมก็ถามอาจารย์ หลังจากที่ไปเรียนการต่อต้านข่าวกรองแล้วผมก็ถามเขา เพราะว่าในเมืองใหญ่ๆของเขาเนี่ย เวลาเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า มันจะมีเครื่องบินขาวๆนะบินกันว่อนไปหมดนะครับ ทางไอ้น้ำมันวิ่งเป็นทางเป็นเส้นๆ พอเราเรียนไปสักพักก็เข้าไปในห้องสัมมนาเราเขาก็คุยกัน เราก็ถามว่าอาจารย์ครับ ถามยกมือถาม เป็นภาษาอังกฤษ แต่แปลให้ฟัง ว่าผมเห็นเครื่องบินเนี่ยมันบินอยู่ทั่วท้องฟ้าไปหมดเลย ถ้าวันใด ข้าศึกผมใช้คำว่าข้าศึกนะ จะโจมตี ตำบลสำคัญในประเทศสหรัฐเนี่ยแล้วเขาใช้เครื่องบินพวกนี้ มาโจมตีได้หรือไม่ อาจารย์ก็หันไปมองหน้ากันก็ให้อาจารย์ใหญ่ลุกขึ้นมาตอบ ให้ดีนหัวหน้าของ ของโรงเรียนที่ผมไปเรียนเนี่ยเขาลุกขึ้นตอบเลยบอกว่า ทำได้แต่เป็นไปไม่ได้ เพราะ โอเคเครื่องบินเยอะจริงแต่พอเข้ามาใกล้ พื้นที่สำคัญหรือในชุมชนเมืองแล้วเครื่องบินไม่ได้รับการติดต่อหรือไม่สามารถติดต่อได้จะมีเครื่องบินรบขึ้นมาประกบ ถ้ามีปัญหาเครื่องบินรบจะทำการโจมตีเครื่องบินนั้นๆเขาตอบผมเมื่อปี เอ่อ เดี๋ยว สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมถามเขาไว้นะไม่รู้อาจารย์พวกนั้นเกษียณหมดหรือยังพอ สองห้าสี่สี่ถัดมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ถ้าเขายังอยู่เขาก็ต้องนึกถึงคำถามที่ผมถามเขาไว้ นะครับเพราะว่าผมว่ามัน ผมผมก็พยักหน้ารับที่เขาตอบมาก็โอเคเข้าใจตรงนั้นแต่ ในความเป็นจริงมันจะทำได้ง่ายๆหรือ จี้เครื่องบินง่ายกว่าเยอะนะครับผมนึกในใจแต่ก็มันเกิดขึ้นไปแล้ว ข้อสังเกต ผู้ก่อการร้ายแฝงตัวเข้าไปอยู่ในสังคมของอเมริกันเนี่ยอาจจะ สมมุติว่าสมมุติเขาเข้ามาเป็นนักเรียนเหมือนกับเราอย่างเงี้ยเรียนอยู่กับเราข้างๆเราเนี่ย เราจะรู้ไหมว่าเขาคิดอะไร ไม่มีทาง นะครับโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศเปิดโรงเรียนจะเปิดให้คนทั้งโลกเข้าไปเรียนขอให้มีเงินเท่านั้น พอมีเงินเข้ามานั่งเรียนกับเราแต่สิ่งที่เราจะทำได้ที่บ้านเราที่นี่ณเวลานี้ก็คือ การเฝ้าสังเกตเพื่อนบ้าน ชุมชนในละแวกบ้าน มีใครหน้าตาแปลกๆเข้ามาไหมซึ่งที่นี่ อย่างที่บอกอยู่ติดเขมรแค่นี้เอง นะครับเข้ามาได้เยอะแยะไปหมดแต่สิ่งหนึ่งที่จะแปลกไปก็คือพฤติกรรม อเมริกาเป็นประเทศที่ซื้อปืนง่ายกว่าเราอีก ปืนยาวซื้อเดี๋ยวนั้นได้เดี๋ยวนั้น ปืนพกซื้อเจ็ดวันได้ เอาใบขับขี่ไปซื้อ เขาเอาประวัติไปตรวจเจ็ดวันปืนพก ไปรับที่ร้าน แต่ปืนยาวนี่ซื้อวางใบขับขี่ซื้อเดี๋ยวนั้นจ่ายตังค์เอาปืนกลับบ้านได้เลย และก็บอกไม่แพงเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เติบโตขึ้นมาด้วยปืนเขาต้องต่อสู้ต้อง นะครับป้องกันตัวมาตั้งแต่ตั้งประเทศเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อนเพราะฉะนั้น เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องพื้นๆของเขาเพราะฉะนั้นผู้ก่อการร้ายหาอาวุธได้ไม่ยากเลย บ้านเรา ไม่ง่ายอย่างนั้น เพียงแต่ว่าบางครั้งอาวุธสงครามมันก็จะหลุดออกมาบ้างอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้ว มันผิดปกติถ้าจะมีใครถือปืนกลเดินไปไหนมาไหน หรือว่าแถวนี้มีใครสะสมไว้บ้างไหม มีใครสะสมอาก้าไว้บ้างเปล่าหรือ เอ็ม สิบหก เอาแค่ระเบิดมือก่อนยกมือเลยใครมี ไม่ใช่จะขอปันนะเพราะว่าผู้บรรยายชอบ ตอนตอนที่ไปอยู่ชายแดนน่ะแล้วฝนมันตกระวังนะพวกเราใครที่บ้านอยู่แถวแนวชายแดนนะ พอฝนตกเนี่ยทุ่นระเบิดมันจะลอยตามน้ำมันจะไหลน้ำมันจะท่วมใช่ไหมทุ่นระเบิดมันจะเป็นพลาสติกมันก็จะไหลตามน้ำไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเปลี่ยนที่ มันจะไม่อยู่กับที่เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้ดีถ้าเจออะไรแปลกๆอย่าไปยุ่งกับมันนะ เพราะว่าผู้บรรยายเคยซนมาแล้วตอนอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หลังจากที่มันลอยน้ำไปพอมันหยุดอยู่กับที่เราก็ไปเอามันมา แล้วก็ เอาเหรียญเอาไขควงขันแก๊ปที่เป็นตัวนำระเบิดออก เราก็คิดว่ามันปลอดภัยแล้วแล้วก็มาใช้เป็นที่ทับกระดาษ อยู่บนโต๊ะทำงาน เล่นกับไฟแท้ๆถ้าเกิดวันใดก็ตาม มีใครซนเอาถ่านไฟฉายหรืออะไรเนี่ยมาจี้มา spark ใกล้ๆมันก็ระเบิดแล้ว แต่เราไม่รู้ไงความความรู้เท่าไม่ถึงการขนาดเป็นทหารแล้วนะยังไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นพวกน้องๆนี่ถ้าเห็นอะไรอย่างนั้นอย่าเล่นเด็ดขาด มันไม่รู้จักเจ้าของ ระเบิดปิงปองระเบิดมือมันไม่รู้จักเจ้าของนะว่าเอ้ยเจ้าของชื่อสมชายนะ มันไม่รู้จัก เจ้าของชื่อพิทักษ์มันไม่รู้จัก มันนึกจะระเบิดมันก็ระเบิดเพราะฉะนั้นอย่าไปเล่นนะครับอันนี้ผู้บรรยายขอเตือนไว้ เพราะว่าผมรอดมาแล้วผมก็ไม่อยากให้ใครเป็นอะไรพวกเราต้องระวังด้วย เมื่อเราสังเกตเห็นความผิดปกติของคนในชุมชนหรือเพื่อนบ้านหรือใครผ่านไปขับรถมาจอดทำอะไรกัน มืดๆค่ำๆอย่าเข้าไปยุ่งแต่ให้กลับมาบอกอาจารย์ บอกผู้ปกครอง บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ นะครับว่าผมเห็น คนสองสามคนขับรถมาเจอกันที่มืดๆเปลี่ยวๆยกของแลกของกันอะไรต่ออะไรมันผิดสังเกตครับปกติไม่เคยมีอะไรอย่างนี้ถ้าทำได้จะเป็นสิ่งที่วิเศษมาก ตรงนี้วันนี้ถึงได้เกิดขึ้นตรงนี้คือผมมาพูดให้พวกเราฟังเพื่อให้พวกเราเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตาระแวดระวังเรื่องเหล่านี้ไม่ให้มันเกิดขึ้น นะครับ
ในการควบคุมทางยุทธการต่อหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเหล่าทัพ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมทั้งบูรณาการการปฏิบัติร่วมกับส่วนราชการและองค์กรเอกชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ สตกจะเข้ารับผิดชอบสถานการณ์หลังจากที่คณะกรรมการในระดับนโยบายได้ประกาศให้สถานการณ์นั้นๆ เป็นสถานการณ์การก่อการร้ายสากล และแต่งตั้งผู้บัญชาการเหตุการณ์เข้ารับผิดชอบแล้ว สำหรับในสถานการณ์ปกติ สตกจะดำเนินการด้านการข่าว การวางแผนการปฏิบัติ และการเตรียมความพร้อมของหน่วย โดยเฉพาะการฝึกและการบูรณาการการปฏิบัติร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและต่างประเทศ ตลอดจนการประสานงานกับองค์กรด้านความมั่นคงในระดับนโยบายต่างๆ อย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติที่สำคัญของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลในห้วงที่ผ่านมา อาทิ การถวายความปลอดภัยการเสด็จแปรพระราชฐานในพื้นที่ภาคใต้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ การจัดตั้งกองอำนวยการถวายความปลอดภัยพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งไทยและต่างประเทศ ในการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี การแก้ไขปัญหากรณีนักศึกษาพม่าถูกจับยึดตัวประกัน ณ สถานเอกอัครราชทูตพม่าประจำประเทศไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รวมทั้งกรณีเหตุการณ์กองกำลังกะเหรี่ยงกอดอาร์มี่ยึดโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดราชบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้น จากการจัดตั้งองค์กรและระบบในการแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายสากลดังกล่าว นับว่าประเทศไทยมีความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายสากลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้การบูรณาการประสานงานตลอดจนการพัฒนาขีดความสามารถของหน่วยปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง นับเป็นปัจจัยสำคัญในการแก้ไขสถานการณ์การก่อการร้ายสากลในภาพรวมของประเทศต่อไป